เนาะ เหมือนมวยถูกคู่ โคจรมาพบกันในรอบรองชนะเลิศ
ถูกคู่กับคู่ถูกไม่เหมือนกันเลย
ไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนเนาะ
ไอ้คู่ถูกเนี่ยมัน
ราคาไม่กี่ตังค์
ราคาไม่แพง
เอาชนะจะไปเข้าชิงกับธุรกิจหกแสน คู่นี้
ไอ้ไอ้ไอ้สีอะไรเรียกสีอะไรเนี่ยไอ้อันฟิวเนี่ย
สีเนี่ย
ฮะ เรียกสีอะไรเนี่ย เออ
สีชมพู
ชมพูนี่ก็ อันฟิว ทีมของผู้ใหญ่ยิน สีส้มนี่ ต้นนาเนาะ
ของผู้ใหญ่ ไม่มีผู้ใหญ่
ทีมผู้ใหญ่ยินนะ อันฟิว อันนี้รอบนี้รอบสำคัญมากนะ ถ้าชนะนี่ เข้าไปชิงชนะเลิศเลย
หมายก็ควายบัฟฟาโล
มันควายเป็นช้างเลยฮะแบบนี้ ฮะ โอ้โห
เออ
ได้ได้ได้หางมันเนาะ
ไอ้ส่วนคนเนี่ยไอ้คนตัวใหญ่ๆมันไม่มีราคาเหมือนกันหรอ
เออ
ขึ้นรถมาตัวอย่างช้างก็ไม่มีไม่มีราคา
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยผม
อ่ะกลัวลูก
ผมอาจจะพูดเลย
เอาไปราคาตัวนี้ได้เอวที่เกี้ยวนี่นะนะ
ที่บ้านก็มียังใหญ่
นะไม่มีราคาละ
ผมมีตัวแล้วเนี่ย
ไอ้ส่วนควายตัวใหญ่ไม่มีราคา
เออใช่
เออ ได้ค่าภาคอีกต่างหาก
พลาดไปเลยแล้วคู่นี้ ใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศ
เอ้ย
ไม่เป็นกรอบเรื่องไม่อยู่เลย
เอาแล้ว
โอ้ ยิงแหลมจริงเลยนะ
พระอาทิตย์เบาๆหน่อยเออสงสารแดดสงสารเด็กพระอาทิตย์จ้าเหลือเกิน
ยิงแม่นจริงเลย
ประตูนี่แสบตาเลยอะ เมฆมาบังสักก้อนนะเนาะ
ไปเลยเตี้ยเนี่ยเตี้ยอาจจะไม่ไปลงนี่นะ ออกไปลงที่นู่น อ๋อขวายชื่อเตี้ย ผู้ใหญ่เขาว่าขวายชื่อเตี้ย วันนี้ก็มีหลากหลายให้ชมนะครับ กลางคืนก็เป็น ไม้เลื้อยนะครับผมดนตรีไม้เลื้อย
เพลงอะไรที่ดังที่สุดอะ ของวงไม้เลย
ใช่ มันดังเพราะอะไรของมัน
เรื่องเสียงดังมากเลย
มันแต่งตัวแบบ
ใช่วอเอ็กเอ็กไหม
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปตรงนี้แม่
ผู้รักษาประตูฝั่งทิศตะวันออก ก็จะเจอแสงแดดหน่อยนะ ก็จะเจอแสงแดดหน่อย เพราะเป็นยาป่า มันเป็นเกมชิงไหวชิงพริบและคู่นี้ สูสีมาก สูสีมาก
สวย
โอ้โห
น่าจะเข้าเนาะลูกเกต
พอไหมเนี่ยนู่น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 กิ่งที่นู่นละ
มันพอคนเต็มเฉย
เฮ้ยแม่ ดาวครับ เลือกดาวบุก ห้าเมตรฟังเสียงนกหวีดครับไม่ไม่ต้องนิ่งลูก ฟังห้าเมตรอย่างเดียวยืนห้าเมตรฟังเสียงนกหวีดจากกรรมการ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมลูกสูตรเนาะ <laughs> ลูกเกตลูกเกต
ก็สนามนะครับ ถ้ามีคุณน้องสายด้วยนะ เออ
เฮ้ย เข้าไหม
เอ้า
เอ้ลูกสูตรลูกสูตร <laughs>
เออ ไม่โดนยิงเข้า
วันนี้เห็นแน่แล้วลูกเกต
ยืนบังเลยประตูยืนบังแล้วพี่
เออ
กรรมการยืนบังเมื่อกี้
กรรมการตัวไปเยอะ
เออ
อังปูนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ยแค่ใครต่อเราจะแล้ว
อะไรมันง่ายได้ขนาด
หลงเหรอ
เอ้
นั้น
ยไม่ต้องไปยิงอะไรมันวุ่นวายเลย
จะเข้าได้
เขี่ยเอาแก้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 เข้าหล่อดิ
โอ้เสียดาย
หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่ง
อะไรวะน่ะ
เดี๋ยวมันจะเข้มข้นเข้ามาเรื่อยๆนะ
อ่ะเดินหรือวิ่ง
เสียง่ายๆ
ให้เดินหรือวิ่ง
โอ้ สารนำไป
โอ้โห
เอ้ยใส่
โอ้โห นั่น ลูกตายังขนาดแต่ยังสู้ได้อ่ะ
เกือบ
โอ้ประตูเสียประตูแป๊บเดียวนะผมว่า
โอ้โห เออตีขึ้นได้เลย
เออแก้แก้ได้ทันควัน
แล้วก็ยิงกันไปเช่นว่า
เออ เนี่ยเป็นมวยถูกคู่ที่สุดไง
ใส่เลยลูก
ปั๊มเลย โอ้โห ยิงไม่คิดเหลี่ยมนะพี่เพียว
ยิงไปไหนวะ
ยิ่งผิดเหลี่ยม
ยิงไปไหนลูก
ใช่
แค่นั้นนะ อย่างนี้ต้องไปกินกินเหล้ากินเหล้า
เอา เอาตะกิ๊กลงไป
เออเดี๋ยวไปเอาไม้มาเอาไม้มาดีนะ เอางานตัวครับตรงนี้ต่อ
เอาเอาลงไหมลงไหม ลงไหม
น้องไม่บอกมันก็เจอไม้ก็มากระทายกไม้มาด้วยอ่ะ ไม่หลับลืมนึกไป ใบกระท่อมมันน่าจะใบเท่าใบสักนะความใหญ่อ่ะ
เฮ้ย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 
เอ๊ะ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 โอ้โห แดงที่ยังเหมือนเดิม
เกือบพลาดแล้ว
หัวใจจะวาย
โอ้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  เอาแบบ
ทำไมมันเหนื่อยๆอย่างนั้นล่ะ
นิ่มนวล ตุ๊กตักไม่เอา
เอาละ
เดี๋ยวโต้กลับแล้วลูกนี้ดูลูกนี้นะดูลูกนี้ไม่ทันเลยครับ
เอาละ โอ้โห
ถือไม่ทัน
ถ้าใบกระท่อมเข้าใบสักแล้ว อิ่มเป็นข้าวให้กินเลย
นะ
ดูบ่าบอกใบกระถางเอาใบตาลด้วย
ใบตาลใบตาลเบ้อเหมาะเลยนะ
แม่ใช้ความเก่าเนาะ จะลุย เอาได้ได้แล้ว
เออ
ได้แล้ว
เอาให้ได้เลย
มันแต่ว่าผมเห็นทุกทีละ เก๋า เก๋าแล้วเก่าดีใครกันเนาะ
โอ้ย
หมายเลขเจ็ดทีมนี้เล่นบอลเข้ามาก็นั่นแหละเดินแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อย
เสียดาย เสียดาย
ไหนอะ
เนี่ยหมายเลขเจ็ดเนี่ยผม
เออ
ว่าโอ้โห
สกิ๊ก
เล่นทีมสูงอายุ เอ๊ะ โอ้โห รุ่นใบไม้หล่นเลย
ร้อนโอ้ร้อนแสบตาด้วย
อืมต้นน้ำครับ
อามันแสบตานะไอไอซันมันแสบตา
เล่นดีนะต้นน้ำ
บอกใบกระท่อมใหญ่ก็ใบสัก ภาษาบอกว่าใบกัญชาใหญ่ก็ใบ
ไม่ตา
ใบตาลแม่ มองเหมือนก็จะปั้นก็จะไหวเลยนะ
แม่ดูดูคิ้ว แม่ทั้งสองทีมแล้วดูดูลื่นตาแล้วสองทีม
เออ การเล่นบอลเหมือนตุ๊ดนะแต่ไม่ใช่อ่ะ
ใช่
เออหุ่นมันให้ด้วย
ในสนามกับนอกสนามมันต่างกันเด้อคุณว่า
นะเอาโอ้โอ้โอ้ดูดู
เออ
นี่ไปนี่โอ้โห โอ้โห
จบงานคุณว่า
ดูสามปีนี่ไปเที่ยวไหนก็สาวไม่แต่ไม่ได้ตาไม่ใส่ไม่มีเลย ห้าเมตรครับผู้เล่นต้นนา แค่นั้นนะครับห้าเมตรครับห้ามก้าวเข้ามานะวางแล้วก็เล่นได้เลย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขยับหน่อย
อีกครั้งหนึ่ง
เกม ตั้งไม่เข้า ออกข้างไป
โอ้โห หลุดไปแล้วแหละเนาะ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะโดนไหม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 
ใส่ใส่ ใส่เลยโอ้ไม่น่าแต่งเลยเมื่อกี้ก็จะใส่แล้ว
โอ้ เอามั่ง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 
มันสะกิดเจ้ากิ๊กนิดนึง
เฮ้ย นี่อ่ะ
โอ้ ย ยิงนกตกปลา
ขนาดนกแท้ๆขนาดเลยดูหนึ่งเจ้าของร้านชื่อนกจริง
โดน บาดเจ็บนกนู่น
เจ้าของร้านชื่อนกจริงนะครับยิงนกเลย
เออ
ใส่แล้วฟิว
เอาละเอาละไปแล้วครับเดินประตูไปเลยแล้ว ปัง หมดละ พักเหนื่อยหน่อยครับ
โอ้ฟิลใช้เร็วไปหน่อยเพื่อนมาไม่ทัน หมดละหมดครึ่งแรกละ
แจมแจมเบอร์เก้ามาแจม พี่กันละ
โอ้ ลงไปไม่ถูกบอลเลยเนาะ
โอ้ ก็ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ต้นนากับ
อันเกม
หนึ่งหนึ่งวะ
พักสามนาที
ไอ้กี้ใครยิงเข้าอะลูกแขนเบาๆนะ หัวใจจะวาย
อะไรที่ว่าแน่ๆก็ไม่แน่นะแต่ว่า
หลบ เอาเรื่องลูกขึ้นมาในครึ่งที่สอง ครึ่งหลัง อันฟิวได้ได้ลูก
อย่านะ
ไปได้ไหมไปได้ไหมสองแล้วยัง
เจ้าหนุ่มขามันยาวเนาะ เก่งครับไปหมดอ่ะ
ยิงลูกนี้
ตัวนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย
ตังหัวกรรมการละเด่นปิ้งเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย หมดเลยเอาระวังไป
พริกต้นมะม่วงเนี่ยหมดเลยไม่ไหว
เออ ตายเลยมันหลวงมันหลวงขอตัวมันหลวงแล้ว มาแล้วไปเที่ยวแล้วโอ้ย ยาวไป
เจ็บค่ะ
อะไรที่ว่าแน่ๆก็ไม่แน่เนาะ
เออ
แม่
เฮ้ย
โอ้ย
ถ้าเข้าตะกี้สวยมาก
มันมีขาดมีเกินมีเลยอยู่ตลอด
เออ ช้าไปหนึ่งวิ
แต่ห้ามเข้าพี่
<laughs>
เนาะ
เชียร์กันละค่ะเชียร์ละค่ะ
เอา
ห้ามพี่ไม่ได้ไปห้ามเด็ก <laughs> พี่คนถ่ายอย่างเดียว
ไปยังไง
เฮ้ยไปได้ไหมไปได้ไหมเย้เตะดีแม่เตะหลังมันปั๊บเลย
เตะตัวลอยเลยอะ เอ้า
บุตร เดี๋ยวที่คน
เฮ้ยสวยแล้วไอ้สวยโอ้
โอ้โห
โอ้โห ไอเน็ตเวอร์นะ
โคตรสวยเลย
อยากเจอพิษที่เป็นไง
สวยมากพ่อสวยจริง
วืดวืด
หลบสวยมากเลยลูก
เอานายกต้อง ไปไหนเนี่ยนายกต้อง
ให้เด็ก
มาทำไม
ให้เด็กเธอเด็กมาไกล
อ๋อ
ให้หนูมั่งก่อน ลูกนี้แหละ
เด็กสิบเจ็ดเองให้เด็กเถอะอย่าต่างคนต่างแย่งกันเนาะ อย่าเสียง่ายๆนะลูก
แม่ไวจริงๆว่ะ ตีนไวมาก
สงสัยที่บ้านมีไวๆ
ใส่ใส่ฝัง
เออ
ไอ้นู่นมันวิ่งไม่ได้เลยเนาะ
สองสองฟิล เฮ้ยมันทำลูกอะไรของมันเนี่ย
อ่าถอยถึงห้าเมตร ถอยถึง
ไม่มีใคร
มาแล้วโอ้โห
อืมใส่
นั่นนั่นนั่นเขาก็แก๊กก็แก๊กคึงไปคึงมาดูคึง
เอ้ย
โอ้โห
โดนโฉบโดนโฉบ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห มันยังติดเนาะ
เฮ้ย
ยิงไม่ยิงยิงแล้วลูกนี้โอ้โห
ฉลับ
เกือบไปแล้วตากล้อง
เดี๋ยวเราดูซิว่าหนึ่งประตูของอันฟิวนี่พอไหมที่เข้าไปชิงชนะเลิศ
น่าจะไม่พอนะ
นะลองดูพอไหม
ไม่พอ
ใครโทรมาวะ เรื่องของเราใช่ไหม
อ่ะหลุดมาได้แล้วต้นนา เจ้าหน่วย เอา เฉยเลยให้เขาเฉยเลย โอ้โห
ฮะ ยังยัง กำลังแข็ง
หมดแรงแล้วหาหมดแรงแล้ว
หมดแล้วเหรอลิ้นห้อยแล้วเหรอ
เห็นเป่าปากพูดพูด
<laughs> ร้อนร้อนร้อนไปเติมน้ำเดี๋ยวก็หาย
เป่าปากนะดูดู
เอ๋ไม่
เอามาแล้วทางขวาอันฟิว
สวย
ใส่
ล็อกเข้า
โอ้
ใส่
ซ้าย
โหนิดเดียว
ติดเจ้าหนุ่ยเจ้าหนุ่ยติด
ไปเองเลย
ผ่านไหมเจ้าหนุ่ยติดเจ้าหนุ่ย เก๋าเก๋าปุ๊บ
เฮ้ย
ออก
ครึ่งเวลาหลังแล้ว ครึ่งเวลาหลัง
อ่ามันไม่ได้ยินเขาเรียกเลย
อืม เอาสักสองลูกเถอะ
สวย เนี่ยไป
สองศูนย์แล้วค่อยเปลี่ยนให้อาร์ม <laughs> อาร์มบอกก็แย่แล้วนะ
เอ้ย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วไม่ไหวแล้ว
ลิ้นห้อย
ห้อยจริงๆน่ะร้อนด้วยอ่ะ
เวลานี้ธุรกิจเขต ก็นึกอยู่แล้วว่าเออเราจะเจอใครเนาะเนาะ
ใส่ หมีภู
โอ้โหรอดหลักขา
หมีภู
เอาแล้ว
เออ
โอ้โห ไงเจ้านุ้ยไงเจ้านุ้ย
ภู
ไอหมูบินไอหมูบิน
หมีภู
ยิงเข้าแล้วนะครับลูกนี้
ไอ้ไอ้เบอร์ที่หก
มีแฟนคลับนะมีคนมานั่งเชียร์มานั่งคนทีมอื่นเขาบอกมันน่ารักเหมือนกัน
ชื่อนุ้ยไหม ไม่ใช่ เออแต่เองน่าชื่อชื่อนุ้ยว่ะ
มันอ้วนอ่ะ อ๋อเรียกหมีภู
เออ
มันร้อนจัดเลย
แย่แล้วนุ้ย
ร้อน ร้อนเกินไป เดี๋ยวถึงไม่จัดบอลกลางวันกันไงก็บอกเอจัดเย็นเถอะ
สองศูนย์
ภูมิสวัสดิ์
ทีม ทีมเนาะ
คนไหน เออเออ
ยิงไหม
ยิงมายิง
ไม่ยิงไม่ยิงเออ
พี่มาจากไหนนะ
บอลโลกจ้ะ ลูกๆอายุสิบเจ็ดกันทั้งทีมเลย
สองประตูต่อศูนย์
มาแล้วลูกนี้จะยิงไม่เอากันไว้โอ้โห
น้องที่นี่เลยเหรอคนที่นี่เลยป่ะโอ้เจ้าบ้าน เออเจ้าบ้าน โดดเรียนมากันเนี่ย นักเรียนเนี่ยมห้ากันหมดเลยโดดมากันเลย
ไม่ตรงนิดเดียว
ไอคนยิงนั้นขาเจ็บ
โอ้โห
เอ้ยหมีภู
แม่
นู่นอ่าไม้แก้ว
เออ กินน้ำ
ไปกินน้ำเดินก็ยกแยงไม้แก้ว ไม่เหนื่อยครับหิวน้ำครับ
เจ็บ
ยังไงสี่ทีมนี้ก็มีเงินรางวัลเนาะกลับบ้านกันตลอด
เบอร์สิบสี่ของพี่เขาสำเนาถูกต้อง
ทุกทีม จริง
<laughs>
หลอดก้นไปหน่อย
อีกสองนาทีลูกทนหน่อย สองนาทีเอง เฟลฟิล
นี่
อีกสองนาทีจะหมดแล้ว
ดูจะเป็นไทยออกมาเลยนะ
จะได้ชิงแล้วอีกสองนาที ซ้าย เฮ้ยเฟิล หมดเวลาแล้ว ทีแล้วนาทีเดียว เดี๋ยวเราก็มาเจอทีมเดิมนี่เผ็ดอะไรเผ็ดอะไรน่ะเผ็ดสองอ่ะเราช้ากันน้ามาเมื่อกี้
อ๋อธุรกิจเพชร
เขาบอกไปรอชิงแล้วอ่ะมันต้องประกาศใช่ไหม แสดงว่ารอบไฟเขาเข้ามา เหมือนมันมันแพ้เราแล้วมันเข้ามาได้
ลูกนี้ลูกนี้ดีได้แล้ว
ฟิล เหลืออีกสี่สิบนาทีเอ้สี่สิบวิสี่สิบนาทีสี่สิบวิเองลูก เออ ฟิลไม่ค่อยจะวิ่งแล้วหมดแรงแล้ว อีกแมตช์หนึ่งนะลูก เออ จะหมดเวลาแล้วอีกหน่อยเดียว
ข้ามทางไป
อ้าว มี เบสเบสเบส ในเบสยิงเข้าสักลูกก็ชื่นใจเลยหมดแล้ว หมดแล้วลูก